ครับณขณะนี้ร่างอันไร้วิญญาณนะครับ ของคุณนุจันทร์เศรษฐวงศ์ ก็เคลื่อนมา ถึงยังเมรุฌาปนสถาน วัดบ้านหนองคูเป็นที่เรียบร้อย ทางลูกๆหลานๆเจ้าหน้าที่นะครับ ก็กำลัง จะเคลื่อนร่างขึ้นสู่เชิงตะกอน ครับสำหรับท่านผู้มีเกียรติที่เดินทางมาถึงบริเวณภายในงานนะครับ ก็หาที่นั่ง ตามอัธยาศัย ซึ่งสถานที่ที่เจ้าภาพจัดเตรียมต้อนรับท่านผู้มีเกียรตินะครับ ตรงบริเวณศาลานาบุญนะครับ ตรงหน้าอาสน์ยังมีที่ว่างอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ ในส่วนของตรงประลัมพิธีของท่านประธาน ก็มีที่ว่างอยู่ประมาณ 15 ที่นั่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของบริเวณศาลาหลังเก่าก็จะมีที่นั่งว่างอยู่ประมาณอีก 5-6 ที่นั่งนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้มีเกียรติหาที่นั่งตามอัธยาศัยนะครับ แต่จุดที่มีที่นั่งว่างมากที่สุดนะครับ ก็จะเป็นที่บริเวณหน้าอาสน์ตรงบริเวณศาลานาบุญนะครับ ก็ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติหาที่นั่งได้ตามความเหมาะสมครับ ครับในส่วนของท่านผู้มีเกียรตินะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เดินทางมาถึงบริเวณภายในงาน ในขณะนี้ก็ประกอบไปด้วยท่านรองประธานสภาเทศบาลตำบลกุดประทาย ท่านบุญมีฉัตรสุวรรณท่านที่ปรึกษานายกเทศมนตรี ท่านพุทธาคูณทองนะครับ ท่านผู้แทนคุณตวงทิพย์จินตเวชนะครับ คุณชนาพรการกล้านะครับ ท่านสทสุบรรณบุญรักษ์นะครับ ท่านสทนกูลวงอาจ ท่านสทสมจิตทองวิเศษ ท่านผู้ใหญ่บ้านถาวรบุญชิต ท่านผู้ใหญ่บ้านพรสวรรค์สินทรัพย์ผู้ใหญ่บ้านบ้านนนเจริญ ท่านผู้ใหญ่บ้านทองเดชดาโสภา ท่านผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนขาหมู่ที่1และท่านผู้ใหญ่บ้านชัยเพชรคำเหลือนะครับ ที่เดินทางมาถึงบริเวณภายในงาน นอกจากนั้นยังมีคุณครู นันทิพรชัยศาสตร์นะครับ รักษาการผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโนนขามนะครับ คุณครูสมปองบุตรดาเคนนะครับ ผู้ รักษาการหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองคู คุณสุภาพรคุณครูสุภาพรเฉลิมพงศ์นะครับหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโนนบกนะครับ คุณครูออนอุมาทองรองนะครับ
เพิ่ม คุณครูจันยากร
ไม่ใช่บ้าน
จันยากรบุญทอง
ไม่ใช่บ้าน
ป้าอ้อมป้าอ้อม
มีบ้านนะครับ
นะมีบ้านท่องใบ
จันยากร
น้องแวง
ครับ
จันยากรบุญทองนี่เนาะ
แม่นแม่น
จันยกรบุญทอง ไอ้ ชำนาญการ
อรวรรณ
ชำนาญการครับ
ชำนาญการ
ยิ้มพังเทียม
แม่นครับ
ผู้หน่อยเราได้ชำนาญการแล้ว
ครับเรียนเชิญลูกๆหลานๆ
ยังไม่ได้ใช่ไหม
เจ้าภาพนะครับ
บ่รู้ บ่ได้ก็ใส่ไปโลดมันจั่งง่าย
ประกอบพิธีล้างหน้าศพนะครับ
พี่ติ๊กเอาพี่ติ๊กนะคะเป็นแม่ค่ะ
อรวรรณ
อรวรรณ อรวรรณยิ้มพังเทียม ไอ้คุณครูเข้ามาจักคน
อรวรรณ
อรวรรณยิ้มทองเทียมก็ชำนาญการเหมือนกันเอ้ยเออชำนาญการ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้บ่ทันเห็นส่ำนี้ก่อนจักหน่อยเขาเจ้าก็สิมาอยู่แล้วล่ะ
บ่ทันเห็นครับโอเค ได้เดี๋ยวจังมาแจ้ง
อันคุณครูเฮาน่ะไผก็มาแน่
คุณครูเรานี่มี
เออเอื้องเราแต่งไปอันนี้บ่
ป้าออนก็สิมาอยู่เด้อ
มาอยู่เขียนชื่อครู
ครูก็บอกเลยนะครับผมจะติ๊กไว้
ป้าออนก็สิมาอยู่
ครับติ๊กให้ผมนำครูใดมา
ค่ะค่ะ
ป้าออนฮอดไสแล้วเดี๋ยวนี้
สุภาวดีใช่ไหม
มาแล้วบ่
สุภาวดีใช่ไหมชื่อเอื้อยเราน่ะ
แม่น
สุภาวดี พี่ติ๊กอ่ะพี่ติ๊กอ่ะ
สุภาวดีเฉลิมพงษ์นี่มา
อืม
แล้วก็ออนอุมาทองรอง ออนอุมาทองรองก็มา
สุภาวดีสุภาวดีเศรษฐา
เฉลิมพงษ์แล้วเด้อ
เออเฉลิมพงษ์บ่
เออข้อยเขียนเศษตาให้เลาซองนั่นเลาสิบ่ใส่ซองอยู่แล้วว่ะ
เราจะจัด